แม้พระเอกใจสู้ปอทฤษฎีจะลาจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ หลังต่อสู้กับโรคร้ายด้วยอาการติดเชื้อไข้เลือดออกชนิดรุนแรงเป็นเวลากว่า 70 วัน แต่ความดีที่พระเอกคนดังได้ทำตลอดเกือบ 36 ปี จะยังคงประจักษ์ในความทรงจำและตราตรึงในใจคนไทยทุกคนตลอดไป รูปแบบการใช้ชีวิตที่ติดดิน สมถะเรียบง่ายและกตัญญูคือสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้ในตัวผู้ชายชื่อปอทฤษฎี10 กว่าปีในวงการบันเทิง ปอเก็บหอมรอมริบก่อนจะทุบกระปุก ซื้อที่ดินราว 57 ไร่ ห่างจากบ้านเกิดในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ 10 กิโลเมตร ใช้ชื่อว่าไร่นาป่าสงวน หวังให้คุณพ่อสงวนทำไร่นาสวนผสมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง หลังเกษียณอายุราชการ ทั้งยังแบ่งพื้นที่บางส่วนให้ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงได้ทำนาแบบฟรีๆด้วย ซึ่งคุณพ่อสงวนก็พร้อมสานต่อตามเจตนารมณ์ที่ลูกชายผู้ล่วงลับได้ตั้งใจไว้
บังเอิญพ่อเนี่ยเป็น อยู่ในที่ปรึกษาปราชญ์บุรีรัมย์ซึ่งดำเนินเกี่ยวกับเรื่องเกษตรก็คุยกันแล้วว่าอาจจะมาร่วมมือกันในการที่จะพลิกฟื้นตัวนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันโทรมลงไปหน่อย
ภาพนักศึกษาซึ่งช่วยงานอย่างขยันขันแข็งภายในวัดกลางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์สถานที่บำเพ็ญกุศลศพพระเอกนิสัยดีเป็นอีกหนึ่งผลสะท้อนความดีของปอพวกเขาต่างพร้อมใจอาสามาช่วยแล้วก็ตอบแทนผู้มีพระคุณซึ่งเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอตลอดเกือบ10 ปีปอจะแบ่งสรรปันส่วนรายได้จากการทำงานในวงการบันเทิงทุกๆปีมอบให้กับสถานศึกษาหลายแห่งในบ้านเกิดเพื่อส่งต่อให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์โดยเน้นเด็กที่เป็นคนดีมุ่งมั่นและตั้งใจพัฒนาบ้านเกิดในภายภาคหน้า
เรามีบุญคุณซึ่งกันและกันก็ ช่วยเหลือกันครับทับใจพี่ปอผมว่าเขาเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้ดีนะฮะเป็นคนดูร่าเริงแล้วก็ยิ้มตลอดยิ้มตลอดแม้ว่าเขาจะเจ็บขานะฮะตอนนั้นก็เจ็บขาถือไม้เท้าเขาก็ยิ้มตลอด
ขณะที่น้ำใจและจิตอาสาที่ไม่เคยห่างหายไปจากพระเอกที่ชื่อปอไม่ว่าใครหรือว่าหน่วยงานใดขอความร่วมมือเพื่องานส่วนรวมปอพร้อมอุทิศตนทำงานให้กับสังคม NineEntertain ก็เคยได้รับน้ำใจเมื่อปอทฤษฎีรับคำเชิญร่วมขับร้องเพลงเจ้าฟ้าของคนเดินดินซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษาแม้ขณะนั้นปอจะบาดเจ็บจากอุบัติเหตุลื่นล้มตกบันไดและยังต้องใช้ไม้ค้ำพยุงอีกหนึ่งบทบาทการกุศลที่เห็นเด่นชัดคือการเป็นทูตกิตติมศักดิ์ให้กับองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก World Animal Protection Thailand ที่ปอทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการช่วยเหลือสัตว์และเป็นกระบอกเสียงผลักดันกฎหมายคุ้มครองสัตว์สากลมาร่วม 8 ปีแล้ว
เขาก็เห็นว่าเราทำงานไม่ได้แบบว่าเข้ามาช่วยแป๊บแล้วเราจบ แต่เราช่วยในเรื่องของปลูกฝังในเรื่องของการศึกษาอะไรด้วย เขาก็จะชอบงานตรงนี้อะค่ะถ้าสมมุติว่ามีงานมีอะไรเงี้ยคิวจะว่างรอตลอดก็คือเวลาขอหรืออะไรเงี้ยเขาจะเปิดโอกาสเขาจะแบบว่าเอ้ยพี่ให้ผมช่วยหรืออะไรเงี้ยบางทีเราจะบอกว่าปอหนักนะคะอะไรเงี้ยปอบอกไม่เป็นไรผมช่วยผมอยากทำ
และแม้กระทั่งวาระสุดท้าย ปอก็ยังได้สร้างความดีไว้บนโลกใบนี้ ด้วยการยินดีให้ทางคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีผ่าศพ เพื่อเป็นประโยชน์ทางการศึกษาของคณะแพทย์ เพื่อยังประโยชน์ให้ผู้ป่วยรายอื่น ซึ่งถือเป็นความดีที่ฝากไว้ แม้จะไร้ลมหายใจแล้วก็ตาม